มาดูเรื่องของ เอ่อ อัตวาทุปาทานคืออุปทานในความเป็นตัวตนเนี่ยนะ ความยึดถือตัวตนและทำให้เกิดมีมานะ นะ เมื่อวานที่เล่าเรื่องของพรหมเราก็จะสังเกตว่า แม้แต่พรหมเองเนี่ยก็ยังมีมานะความถือตัวมีความยกตัว นะ แล้วก็ กลัวว่าจะ ถูกดูถูกดูหมิ่นดูแคลน ว่าเราไม่มีความสามารถอย่างเงี้ยนะ ภิกขุ ซึ่ง ไปปรากฏ ตัวที่พรหมโลกแล้วก็ไปถามคำถาม เกี่ยวกับดินน้ำไฟลม ซึ่งแทนที่จะถามกับพระศาสดา ก็ไม่ได้ถาม แต่ไปถามเทวดาแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็ตอบไม่ได้ จนไปถึงพรหมโลก ไปถามมหาพรหม ซึ่งก็ทราบว่าเป็นผู้ที่ ยิ่งใหญ่ นะปกครองพรหมทั้งหลาย แต่ปรากฏว่าเป็นคำถามที่พรหมเองก็ไม่รู้แล้วก็ตอบไม่ได้ นะอืม แล้วพรหมก็ตอบเฉยไฉไปเรื่องอื่นอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเล่าให้ ให้ฟังเอง เล่าให้กับเกวตะฟัง เนี่ยพระพระศาสดาบอกว่าดูก่อนเกวตะ ลำดับนั้นเนี่ยเธอได้เข้าไปหามหาพรหมแล้วถามว่า ท่าน มหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุเหล่านี้ ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอกล่าวอย่างนี้ท้าวมหาพรหมนั้นได้ตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นพรหมเป็นมหาพรหมเป็นใหญ่ ไม่มีใครยิ่งกว่า รู้เห็นเหตุการณ์โดยถ่องแท้เป็นผู้ใช้อำนาจเป็นอิศวรเป็นผู้สร้างเป็นผู้เนรมิต เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้บงการเป็นผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของหมู่สัตว์ผู้เกิดแล้วและยังจะเกิดต่อไป แม้ครั้งที่สอง ภิกขุนั้นก็ได้กล่าวกับท้าวมหาพรหมดังนี้ว่า ข้าพเจ้ามิได้ถามท่านอย่างนั้นแต่ข้าพเจ้าถามว่า มหาภูตรูปทั้งสี่ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหนดังนี้ และพรหมก็ตอบอย่างเดิม นะคือตอบไปคนละเรื่อง นะ อืม นี่ก็คือคือความที่เขาก็เฉยไฉ นะ ก็เลยเออความรู้สึกแบบนี้ยังมีในหมู่พรหมด้วยนะอ่าเนี่ย ก็เลยมองว่าเป็น เป็นกิเลสที่ละเอียดน่ะนะเป็นกิเลสที่ละเอียด เพราะในพวกพรหมเนี่ยก็ต้อง เป็นผู้ที่ ดับ กิเลสได้ ระดับหนึ่งแหละแต่แม้จะเป็นการดับชั่วคราวยังเป็นปุถุชนเนี่ยแต่เขาก็ต้องมี คุณธรรมระดับหนึ่งด้วยคุณธรรมระดับเนี้ย นะ เอ่อความรู้สึกแบบนี้นี่ก็ยังยังแก้ไม่ได้ใช่ไหมอืม เนี่ย ดังนั้นที่พุทธเจ้าทรงตรัสน่ะสันเลขธรรมอ่ะ นะ เวลา เห็นเขาดูหมิ่นท่านเราจะไม่ดูหมิ่นท่านเห็นเขายกตนข่มท่านเราจะไม่ทำ เห็นเขาตีตนเสมอท่าน นะดูถูกตระหนี่โอ้อวดมายากระด้าง เนี่ยพวกเนี้ย อันเนี้ยเป็นเรื่องเรื่องละเอียดหมดเลยนะเป็นสิ่งที่เราถ้าเราทำได้เนี่ย เรียกว่าเรา มีคุณธรรมเลยขั้นพรหมไปอีกนะอืม พอภิกขุถามสามรอบ พรหมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ก็เลย พระพุทธเจ้าก็เห็นหมดแหละเห็นตั้งแต่ การขึ้นไปเจรจาแล้วพระพุทธเจ้าก็เล่าให้ภิกขุนี้ฟังว่าเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เล่าให้เกวตะฟังบอกว่าเนี่ยภิกขุนั้นก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้พรหมก็เข้าไปถามอย่างนี้อย่างนี้นะอ่า ดูก่อนเกวตะลำดับนั้นท้าวมหาพรหมจับแขนภิกขุนั้นนำไปณที่ควรข้างหนึ่ง ก็เลยไป ดึงแขนไปคุยกันสองคนนะอ่า แล้วได้กล่าวว่าดูก่อนภิกขุพวกเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหมเหล่านี้ เข้าใจเราว่าอะไรอะไรที่พรหมไม่รู้ไม่เห็นไม่แจ่มแจ้งไม่ประจักษ์ไม่มีดังนี้ อืม เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตอบต่อหน้าเทวดาเหล่านั้นไม่ได้ นะแม้ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบที่ดับไม่เหลือแห่งมหาภูตรูปทั้งสี่ คือดินน้ำไฟลม ตัวผมก็เลยเลยสารภาพว่าเขาไม่รู้หรอกว่าที่ดับไม่เหลือแห่งดินน้ำไฟลมเนี่ยอยู่ที่ไหนอืม แต่การจะตอบต่อหน้าเทวดาเหล่านั้นก็ ทำไม่ได้อีกนะ เพราะเทวดาเหล่านั้นเขาคิดว่าเรารู้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นแลการที่ท่านละพระผู้มีพระภาคเสีย แล้วมาเสาะแสวงหาการพยากรณ์ ปัญหานี้ในภายนอกนั้นเป็นอันท่านทำผิดพลาดแล้ว นิมนต์กลับเถิดท่านจงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลถามปัญหานี้ พระองค์ทรงพยากรณ์แก่ท่านฉันใดท่านพึงทรงจำข้อนั้นไว้ฉะนั้น ก็เลยให้กลับไปหาพระพุทธเจ้า นะ เพื่อให้พระเจ้าเนี่ย ทรงตอบ นะซึ่งเวลากลับมาแล้วพอถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ บอกว่า คำถามที่ตั้งเนี่ยมันผิดนะ อ่ามันเหมือนมันไม่สมบูรณ์อะนะ ท่านก็ให้ถามแล้วท่านก็ตั้งคำถามมาให้แล้วก็เลยไปถึงเรื่องของนามรูป นะ ว่านามรูปเนี่ยดับสนิทไม่มีเหลือในที่ไหน เพราะว่าการจะบอกว่าดินน้ำไฟลมอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะ ยังไม่สุดนะ มันก็ไปได้แค่ส่วนของอรูปซึ่งมันยังไม่ ไม่ถึงนิพพาน นะมันยังติดแค่ชั้นอรูปและยังติดในชั้นของจิตมโนวิญญาณที่เปรียบเหมือนลำแสง นะ ดังนั้นผู้ที่ สำคัญว่าถ้า หมดดินน้ำไฟลมแล้วเนี่ย จะสิ้นทุกข์หรือพ้นทุกข์เนี่ย ก็จะเดี๋ยวเป็นความเข้าใจผิดไปอีก ท่านก็เลยให้ปรับ ตั้งแต่คำถามว่าที่จริงที่จะถามให้ถูกต้องต้องถามอย่างนี้นะแล้วท่านก็จัดชุดคำถามมาให้ ท่านบอกคำถามที่ถูกต้องเนี่ยต้องถามว่าดินน้ำไฟลมเนี่ย ตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหน และความยาวความสั้นความเล็กความใหญ่ความงามความไม่งามเนี่ย นะ ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหน นามรูปย่อมดับสนิท ไม่มีเหลือในที่ไหนดังนี้นะอันนี้คือคำถามที่ถูกต้องเห็นไหมมันจะไปถึงนามรูปเลย อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะดับให้หมดเนี่ยต้องดับ นามทั้งหมดรูปนะเพราะดินน้ำไฟลมเนี่ยยังเป็นแค่รูปมันต้องดับนามธรรมอีกสามตัวรวมทั้งจิตมโนวิญญาณอีกมันถึงจะ ครบ นะ จากนั้นพระศาสดาก็เลยตรัสเรื่องของ วิญญาณังอนิทัสสนัง ที่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้ ดังนั้นที่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้เนี่ย ก็คือ ที่ที่ ไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีนามไม่มีรูป นะนามทั้งหมดไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มี นะ ซึ่งพระศาสดาบอกว่าที่ใดไม่มีวิญญาณที่ใดไม่มีนามรูป เอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ เป็นที่ที่ไม่มีการแตกสลาย เพราะมันไม่มีธาตุที่แตกสลายเข้าไปอยู่ในนั้น สภาพธรรมที่ไม่แตกสลายตรงนี้ พระศาสดาก็ตรัสยืนยันถึงความมีอยู่ ไม่ได้ขาดศูนย์ นะ ความมีอยู่ของของความว่าง นะความว่างอย่างยิ่งความว่างที่ละเอียดที่สุดเนี่ย พระองค์ยืนยันด้วยคำว่าอัตถิอัตถิแปลว่ามีอัตถิอชาตังอภูตังอกตังอสังขตัง มีอยู่ นะ สิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุง อันเนี้ย เป็นสิ่งที่มีเท่ากับว่า สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดปรากฏทั้งสิ้นแต่มันจะมี ธรรมชาติอันหนึ่งที่เกิดไม่ปรากฏ นะ ในความที่เกิดไม่ปรากฏเนี่ย มันก็เลยเป็นเหตุ ที่ทำให้เสื่อมเนี่ยมันไม่ปรากฏด้วย นะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเหตุ ของการเสื่อมเนี่ยไม่มี การเสื่อมมีได้เพราะเกิดเมื่อเกิดไม่มีเนี่ยเสื่อมมันจะมีไม่ได้ นะ ดังนั้นถ้าคน เราสามารถที่จะดับเหตุ นะ ของการนำไปสู่ความเสื่อมหรือชรามรณะได้เนี่ย ตัวชรามรณะก็ดับไปหมดไปนะ อยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้ ดังนั้นเหตุของมันก็คือ การเกิดขึ้นมานั่นเอง เมื่อเกิดไม่มีเสื่อมไม่มี ความดับก็มีไม่ได้ ดังนั้นในสภาพธรรม ที่วิญญาณเข้าไปรู้แจ้งไม่ได้เนี่ย สภาพธรรมนี้ไม่มีความดับแต่เป็นความมีอยู่ ไม่ได้ขาดศูนย์ หรือไม่ใช่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีในโลก หลักของปฏิจจสมุปบาโทก็คือหลักที่อาศัยกันธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้น นะ หลักตรงนี้เป็นหลักที่ที่สำคัญมากและเป็นหลักที่เราจะต้อง อ่าทรงจำให้ได้ นะเพราะมีไม่กี่บรรทัดเองสี่บรรทัดนะ แล้วก็นำมาใคร่ครวญ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรา หรือเกิดขึ้นตามเหตุการณ์อะไรต่างๆทั่วๆไป ให้เราไป สาวหาเหตุของมัน อืม เมื่อเราสาวหาเหตุแล้วเนี่ย แล้วเราเข้าไปดับที่เหตุ ธรรมที่เกิดจากเหตุเนี่ย ก็จะไม่มีจะหมดไปด้วยเช่นกัน เพราะเราเข้าไปดับธรรมมันเป็นเหตุแล้ว ด้วยหลักการเดียวกันแบบเนี้ยพระศาสดาจึงให้เราพยายาม กลับมาทำลายที่ ต้นเหตุ ทีนี้ต้นเหตุที่พระศาสดาทรงต้องการให้พวกเราทราบหรือ ทรงอยากจะรู้เนี่ยก็คือต้นเหตุของความ แก่ความเจ็บความตายนะ เพราะพระองค์เนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ พระองค์เห็นทุกคนเดินไปสู่ความตายกันหมดแต่ก็ไม่มีวิชาทางโลกใดๆที่ จะมาแก้ปัญหานี้ได้ แม้แต่หมอเอง ก็ยัง เจ็บป่วยไข้ได้รับทุกข์ ดังนั้นเมื่อรู้ปัญหาว่าเราจะแก้อะไรแล้วแล้วเราเข้าไปดับที่เหตุ ปัญหานั้นก็จะถูกแก้ได้ เหมือนเราถือของหนัก เรารู้ว่าแล้วว่ามันหนักเพราะว่ามีวัตถุมาวางบนมือเราดังนั้นเมื่อเราหยิบวัตถุนี้ออก ความเบาก็มาเอง นี่คือลักษณะของการที่ไม่ต้องวิ่งแสวงหา ดังนั้นนิพพานเนี่ยไม่ได้วิ่งแสวงหา มีอยู่กับเรา แล้วนะ ความไม่ตายเนี่ยมีอยู่กับเราแล้ว แต่ยังเรียกนิพพานไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ดับเย็นฉันทะราคะนันทิตัณหานั่นเอง นะ ก็เลยเรียกได้แต่ว่าเป็นธาตุที่ไม่ตาย ธาตุที่ไม่ตายเป็นความว่างอย่างยิ่ง เป็นสุญญตา ที่เรียกว่าปรมานุตตรสุญญตาทำไมจะต้องมีปรมาณูเข้ามาด้วยก็เพราะว่า พระพุทธเจ้าใช้คำว่าสุญญตาตั้งแต่ปฐมฌานสุญญตาแปลว่าความว่าง แต่ก่อนเราจะทราบแค่ว่าถ้าพูดว่าสุญญตาก็คือนิพพานอย่างเดียว แต่จริงๆพระองค์ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าสุญญตาเนี่ย ก็ใช้ตั้งแต่ปฐมฌาน ดูตัวอย่างลักษณะการใช้ของพระองค์ พอได้ปฐมฌานเนี่ยพระองค์ก็บอกเนี่ยได้สุญญตาละทุติยฌานก็สุญญตาสุญญตาฌานสามฌานสี่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงรูปภพสี่ ก็ยังสุญญตา จัดว่าเป็นสุญญตาอยู่ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เป็นสุญญตาแต่พอขึ้นอากาสานัญจายตนะ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็น เป็นสุญญตา ที่ปราณีตขึ้น นะ แต่ก็ยังไม่ไม่ถึงสุดท้าย จนผืนนาทั้งหมดสี่ระดับ นะ สี่ระดับ แล้วเนี่ย เลยขึ้นไปอีก นะ อ่าเลยขึ้นไปอีก อืม เลยไปถึงจิตมโนวิญญาณ นะ แล้วก็เลยหลุดจากนั้นไปอีกคือไม่มีอะไรเลย นะ เป็นความมีอยู่พระองค์จึงเพิ่มคำว่าปรมาณูเข้าไปปรมา ปรมาปรมานุตตรสุญญตานะแปลว่าความว่างอันเป็นอนูคือความว่างที่ละเอียดอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรแทรกเข้าไปในนั้นไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มี อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะคือไม่มีอรูปธาตุอยู่ในนั้นไม่มีวิญญาณธาตุอยู่ในนั้น นะ จึงเป็นสิ่งที่วิญญาณเข้าไปรู้แจ้งไม่ได้ซึ่งสิ่งนี้มีมีในพวกเราทุกคนอยู่แล้ว เพราะพวกเราทุกคนเดิมก็เป็นสิ่งนี้เป็นกุมารกุมารี พวกเราทุกคนเป็นกุมารกุมารีแต่ เป็นกุมารกุมารีที่ยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหา ยังไม่หมดอวิชชา ก็เลยเข้ามา เพลินพอใจกับขันธ์ทั้งห้า เข้ามาเสียดายมาอาลัย นะ เมื่อรูปตายเธอก็ตายไปตามรูปเมื่อวิญญาณดับเธอก็ดับไปตามวิญญาณก็เป็นไปตาม ความยึดถือโดยความเป็นตัวตน ว่าชาตินี้เรายึดถือว่าเราเป็นมนุษย์ นะ แต่พอมนุษย์ตายเราไปเป็นเทวดาเราก็ยึดถือว่าอ่าเราเป็นเทวดาเราเป็นพรหมนะเราเป็น ท้าวสักกะเราเป็นเทวดาเหล่าดาวดึงส์เราเป็นเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ นะเนี่ยระบบชีวิต พวกเราก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อย นะ อ่า วันนี้หน้าตาเป็นมนุษย์ นะชาติหน้าหน้าตาเป็นพรหม นะอ่า ไปโชคร้ายหน่อยไปหน้าตาเป็นเดรัจฉานนะ อ่าเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตวิสัย อืม เนี่ย ซึ่งพวกเราก็คือผู้เจ้าบอกเคยเป็นมาหมด นะ ภพเดียวที่พวกเราไม่เคย ไปเกิดก็คือสุทธวาสนะ เพราะสุทธวาสเป็นชั้นของอนาคามี ใครไปเกิดที่นั่นผุดเกิดที่นั่นเนี่ยจะต้องเป็นอนาคามีต้องละสังโยชน์ได้สี่ข้อหรือห้าข้อนะ แล้วคนที่ไปผุดเกิดที่นั่นเนี่ย ก็จะไม่เวียนกลับจากที่นั้น อนาคามีคำแปลอีกอย่างว่าเป็นผู้ที่ไม่ถูกพัดไป นะอ่าไม่ถูกพัดไป นะ ผุดเกิดที่ใดก็จะปรินิพพานที่นั่นไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดา ดังนั้นถึงแม้เราจะใช้ชีวิตนาน นะพอสมควร ก็คือตั้งแต่ห้าร้อยกลับขึ้นไป เพราะว่าเป็นเทวดาเหล่าสุทธาวาสเนี่ยเป็นเทวดาที่สูงกว่าเทวดาชั้นเวหัพละ เวหัพละเนี่ยพวกได้ฌานที่สี่ นะ จตุตฌาน อายุเขาจะประมาณห้าร้อยกัป นะ ผ่านการล่มสลายของระบบดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พังพินาศหมด จักรวาลไม่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มืดมิดหมด นะ แล้วก็พัฒนาขึ้นมามีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ใหม่ เราคิดดูว่า มันนานแค่ไหนละนะ แค่ดาวดวงหนึ่งกว่าจะแตกเนี่ยมันโอ้โหมันก็กินเวลานานมากนี่คือ ระบบทั้งหมดมันพังพินาศล่มสลาย นะ ผมก็เรียกว่าหนึ่งกัปนะ ดังนั้นคำว่ากัปหนึ่งเนี่ยจึงมีประมาณยาวไกลมาก นะ หรืออุปมาอย่างอื่นที่พระเจ้าตรัสก็คือเอาผ้าใช่ไหม ผ้าจากเมืองกาสีทอบางๆนะ มาลูบภูเขา นะซึ่งยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์ เป็นแท่งทึบหมด นะ อืม เอาแค่ถูศาลาไม่ต้องภูเขานะ <laughs> กี่ปีมันจะสึกเนี่ยนะ เออโอ้โหแล้วหนึ่งกัปนะ อืม ภูเขาทั้งลูกที่ถูกผ้าเนี่ยลูบไปทุกหนึ่งร้อยปีด้วยนะ ร้อยปีค่อยมาลูบไปหน่อยหนึ่ง อีกร้อยปีก็ค่อยมาลูบอีกนิดหนึ่ง นะ อ่า ทำอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆจนภูเขาหินราบเรียบ โอ้โหนึกไม่ออกเลยนะ ว่ามันนานขนาดไหนเนี่ย แล้วพระเจ้าบอกหนึ่งกัปยังไม่สิ้นไปดีเลยโอ้โห นานขนาดนี้นะหนึ่งกัปเนี่ย ยังไม่สิ้นไปดีเลยแต่ก็ใกล้ๆแล้วล่ะนะ <laughs> โอ้โห นะ ลองลองคิดดูว่าเนี่ยคือญาณอย่างรู้ การแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกเนี่ยมัน ยิ่งใหญ่มากนะ อืม แม้ขนาดว่ายิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย การถอยดูอดีตได้ยาวไกลหรืออนาคตได้ยาวไกล ผู้เจ้าก็ยังบอกว่าท่านอึดอัดขยักขยงเกลียดชัง ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ นะ เพราะสิ่งเหล่านี้ก็ยังใช้วิญญาณ เป็นตัวเข้าไปรู้ซึ่งวิญญาณเราต้องละมัน เราคิดดูว่าเราต้องเราต้องปล่อยวางอะไรอีกเยอะมากเลยใช่ไหม แต่ทั้งหมดที่เยอะๆเนี่ยนะ มันจบด้วยอานาปานสติ แค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะ เรากำลังเป็นผู้เห็นวิญญาณเกิดดับวิญญาณเกิดดับอยู่ตลอดแล้วเราก็คอยละนันทิละนันทิละนันทิ แล้วกลับมารู้ลมหายใจแค่นี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเท่ากับว่าผู้เจ้าเนี่ยทำความยุ่งยากซับซ้อนทั้งหมดเนี่ย ให้มันหายไปหมดละ นะ แล้วก็รับรองรับประกันในความไม่ผิดพลาด แค่ตั้งไว้ซึ่งอารมณ์อันเดียว นะอารมณ์นั้นจะเป็นอะไรพระองค์ก็แนะนำส่วนของกายเพราะว่าการเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเนี่ยกายจะได้รับการรักษา อาพาธจะน้อยใครมีอาพาธก็ จะทำให้ระงับไปตามควรแก่ฐานะ นะ สิ่งดีๆต่างๆจะเกิดขึ้นกับกายอายุจะยืนนะ ดังนั้นตัวพระศาสดาเองพระองค์ก็ใช้กายคตาสติ ดังนั้นเพียงแค่เราเนี่ยตั้งจิตอยู่กับกายให้มากทำให้มากเจริญให้มาก นะปัญหาทุกอย่างจะจบหมดเลย นะ และปัญหาอันยิ่งใหญ่ที่จบไปก็คือความแก่เจ็บตายเนี่ยเท่ากับเราเนี่ยสามารถเอาชนะได้ อัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนของรูปของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยแก้ได้หมด เพราะอานาปานสติเนี่ยทำให้เราเห็นตัวจิตมโนวิญญาณ นะ ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรใครเป็นคนรู้ลมกำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออก นั่นน่ะ เราจะรู้จักจิตเฉยๆที่มันรู้นิ่งๆไม่ได้คิด ขณะที่คิดเนี่ยไม่ใช่จิตนะแต่เป็นจิตที่เข้าไปรู้ความคิดความคิดคือตัวสัญญาหรือสังขารนั่นเอง นะ แต่ถ้าจิตอย่างเดียวเนี่ยก็คือจิตที่กำลังรู้ลมเนี่ยมันไม่ได้คิด แต่รู้เฉยๆอาการอย่างเงี้ยนะคือตัวจิตมโนวิญญาณ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเกิดดับตลอดเวลา มันเป็นเพียงแค่ธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ชีวิต ไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเพราะวิญญาณเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เกิดตรงไหนวิญญาณก็ดับตรงนั้นเหมือนกัน นะ ไม่ได้มีวิญญาณ ที่ดำรงอยู่แล้วก็ ล่องลอยไปมาเพื่อไปรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ไม่มีเป็นความเข้าใจผิด ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้ระบบการเกิดขึ้นของวิญญาณนะ การดับไปของวิญญาณ นะเราเรียนรู้ตรงนี้จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจ และเราก็จะปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณได้ซึ่งถ้าปล่อยวางตรงนี้ได้เนี่ย นามรูปไม่ต้องพูดถึงเลย มันจะถูกปล่อยวางไปด้วย ในตัวเสร็จนะ ถูกปล่อยวางโดยอัตโนมัติเลย นะ อ่าวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้นะ อ่า อันนี้ให้ข้อธรรมสั้นๆพอ นะ เอาไปฝึกกันต่อนะ <laughs> พยายามพยายามอย่าเป็นแบบมหาพรหมนะ อ่าต้องเป็นคนไม่มีฟอร์ม <laughs> มหาพรหมเนี่ยยังมีฟอร์มนะเนี่ยนะอืมกลัวเสียฟอร์มนะเนี่ย อ่า จะได้ละกิเลสส่วนละเอียดได้นะอืม